เดินเล่นเดินเล่น ตอนนี้อยู่ ซอยรามอินทรา109นะ มันมีอีกชื่อหนึ่งก็คือถนนพระยาสุเรน ก็ ถนนนี้ยาวนะ สามารถเป็นทางลัดที่ ไปออก ทางหลวงได้นะ ทางมอเตอร์เวย์มันออกได้ทะลุได้นะครับ นี่ ใกล้ถึงตลาด มี ย่งเก เป็ดย่างฮ่องกง ร้านนี้ร้านดังนะ แล้วก็มาลาเคฟไม่รู้เปิดหรือเปล่า มาลาเคฟนะ ก็ดัง ข้างหน้านี้เป็นตลาดเนาะ ตลาดที่จะมาขายน้ำนะ แต่ก็เปิดตอนเย็นๆนะครับผม เปิดตอนเย็นๆ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าประเทศไทยปลอดภัยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะ เห็นไหมตลาดอ่ะ เขาวางไข่ไว้แบบนี้เลยนะ Amazing Thailand จริงๆนะครับผมไม่มีหายนะ อันนี้ก็ร้านประจำนะครับ ก็ซื้อกินประจำ เป็น โบราณเหมือนกัน
ไม่ได้ไปเดินไปไหนเลย อย่าถามนะ
หนูหิวกาแฟโบราณนะร้านนี้ร้านดัง อันนี้อีกตลาดหนึ่งนะอันนี้ก็มี เปิดนะเปิดตลอดมีของกินนะ มีผลไม้นะครับ25 บาท ขนม20 บาท มีอาหารนะรับคนละครึ่งด้วย ให้ดู ตอนเช้านะ ตลาด มีของกินเยอะ มีผลไม้นะครับ ผลไม้เต็มเลย มีเซเว่นนะครับ แล้วก็มีโลตัสโกเฟรชนะครับ มีร้านกาแฟ มีขนมนะครับเยอะแยะเลย มีข้าวขาหมูนะครับ ก็ไม่แพงนะกับข้าว20 บาท มี ตอนนี้ทุกอย่าง รับคนละครึ่งหมดเลยนะ มีร้าน ต่างๆเยอะแยะเลยนะ โอเค มีร้านกาแฟ กาแฟสดนะครับ กาแฟสด มีร้านขายกล้วยนะ กล้วยต่างๆเต็มเลย มีร้านใหญ่นะครับ มีก๋วยเตี๋ยวคุณกุ้ยนะ ไม่เคยกินนะ เดี๋ยววันไหนว่างๆก็จะมาลองนะครับ ก็เดินไปต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ พญาสุเรนซอย1นะครับ ไปวัดบางชันกัน นะพาเดิน เที่ยวนะ ใครจะมาไหว้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะ มาได้เลยนะครับ มาได้ ตลอด 24 ชั่วโมงนะเพื่อนๆนี่ ผมมาหลายครั้งแล้ว นะ ตรงนี้อยู่ติดกับ A1 นะ A1 Apartment นะครับผม A1 Apartment ไม่รู้เขามีให้เช่ารายวันหรือเปล่านะ ถ้ามีให้เช่ารายวันก็ เช่านะครับ แล้วก็ มาพักแล้วก็เดินเที่ยวแถวนี้มีตลาดนะครับ มีของขายของกินเต็มเลยนะครับ เที่ยวแบบชุมชนนะได้เลย แล้วก็มาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่วัดบางชันเนาะ นะครับใกล้ถึงแล้วนะครับ วัดบางชันอยู่ข้างหน้านะครับผม ปีนี้น้ำเยอะนะครับผมท่วม ขึ้นมาข้างบนเลย เห็นไหมมีน้ำนะครับ ตรงนี้หน้าวัดบางชันนะครับผม ตอนนี้นะครับเดินขึ้นมาแล้วนะ ให้ ดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ที่พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะมาลอยกระทงกันที่นี่นะครับผม นี่ ฝั่งนี้นะ ฝั่งวัด นะครับฝั่งวัดนะครับ ให้ดูแบบ360เลย นี่ครับ ตรงนี้นะครับที่เราจะ ลอยกระทงวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีมาก ลมเย็น สบายเลย มา ลอยกระทงกันได้นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับผม วัดบางชันนะครับ พญาสุเรนซอย1นะครับ แต่ก่อนที่จะ มาลอยกระทงนะครับ ก็มาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ จากสะพานเดินแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวา นะครับ เรามาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนะครับ นี่ ก็จะถึงตรง ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมมาไหว้2 ครั้งแล้วนะครับ ที่นี่มาได้ ทั้งวันนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถ้าต้องการแบบศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ มาตอนเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็สามารถทำบุญที่วัดได้เลยนะครับ นี่ คนก็จะมากันเรื่อยๆนะครับผม ขออนุญาตนะครับ พอทำบุญเสร็จก็มาชิงโชคนะครับ แล้วก็ ตรงในเต็นท์ก็จะเป็น ขายสินค้าที่ระลึกนะครับ ก็ วันนี้ก็มา กราบท่านนะครับ ก็ เดี๋ยวผมต้องกลับแล้วนะครับ ก็ทุกคนถ้าว่าง มาได้นะครับ ก็ มาไหว้ท่านก่อน แล้วก็ค่อยไป ลอยกระทงนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ โอเค บริเวณวัดก็มีร้านขายของกินนะครับ ขายของกินเยอะแยะเลย นะครับ อยากจะให้อาหารสัตว์ก็ได้นะครับ อาหารปลา บรรยากาศดี จะพาไปดูปลานะครับ ตรงนี้ มีศาลาอยู่นะ อ๋อ ตรงนี้
นั่งได้ไปนั่งได้อยู่แล้ว
มีร้านอาหารตามสั่งนะ เพิ่งรู้เนี่ย เพิ่งรู้ว่ามีนะครับ มีร้านอาหารตามสั่งตรงนี้ด้วยนะครับ บางคนเขาก็ลอยก่อนนะครับ นักท่องเที่ยว โอ้ ด้านหลังวัดนะครับ ก็มี ร้านอาหารตามสั่งนะครับ นี่ร้านอาหารตามสั่ง โอ้บรรยากาศดีเลย นี่ นะครับบริเวณวัดนะครับผมนี่หลังวัดนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็พามาเที่ยววัดนะครับ มาไหว้ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ รู้สึกดีมากๆ ตอนมาถึงขนลุกเลยนะครับ ก่อนที่จะถึงวัดนะ พอมาถึงวัด พอมาถึงตรง หน้าองค์ท่านนะ ขนลุกซู่เลยนะ โอเค ก็ มากันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ